ไผว่าคืองามแท้น้อ ไผเอ้ยคืองามแท้เว้ยฟูนมัดผมอีก สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่น้องลิงหากะจัดร้านแล้วพี่น้อง สวยแน่ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ10โมงกว่าเนาะ10โมงหน่อยๆหากะจัดร้านแล้วออกมาวังสวยนี่พี่น้องฝนตกลินแต่คืน ฝนตกแต่คืน
น้ำอ่ะ
โดย งามบ่ สบายดีแล้วป่าลุงนะ
สบายใจลุง
ลิงลิงคนน่าฮักมาแล้วจ้าโนโนลิงลิงคนน่าฮักมาแล้วจ้า
โน
สบายดีป่าลุง
สบายใจลุง
ลิงลิงคนน่าฮักมาแล้วจ้า โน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  โน มืดค่ะมืดฝนพี่น้องบ่ได้มีแสงแดดเลยตอนนี้นี่ห้างกระจัดร้านแล้ว พี่น้องเบิ่ง ลิงสิไปไสมื้อนี้
ไปนำ
ไปไส
ไปโรงงาน
ไปไส
ไป
เจ้าสิไปไส
ไปคาน้ำ
ไปไขนะ หมู่บ้านนี่ไปนำเอาก็บ่อยากมาพี่น้องไปตอนค่ำ ไปแล้วเพิ่นนั้นลงไปยามลี่ยามต้อนถาเพิ่นบ่อยากมาว่าบ่ได้สินอนนำเหมยว่าซั่นยั่วแนวใดก็บ่อยากมา แล้วสุดท้ายว่าไปกินข้าวเปียกลูกเพิ่นอยากกินข้าวเปียกพี่น้องเพิ่นมานำ เพิ่นอยากกินข้าวเปียก มื้อนี้ก็ว่าบ่มีว่าสิลงมาอัน เอาน้ำเนาะลงมาเอาน้ำอันที่ค้างไว้เมื่อวานที่ค้างเพิ่นไว้เมื่อวานนี้ บ่แม่นสิไปนำเขาบ่มื้อนี้ไปยุ
ไป
ไปแล้วสินอนยุ
ไปนอน
ไปนอนได้ได ไปนอนแล้วบ่ให้ไปได้ ไปนอนแล้วบ่ให้ไปได้
ไปนั่น
แม่ไปนำเอาละมาเด้อ
โดย
เด้อว่าซั่น บ่แม่นไปแล้วบ่ได้บ่เมื่อได้บ่เอาเลยนะ
โอ้ย
สิไปนอนเฮือนแม่อำมาลาบ่
นอนเองมัน
นอนเอ้ยเมย นอนเอ้ยเมยนอนนำเอ้ยเมยบ่ นอนนำเอ้ยเมยว่าซั่นติดเอ้ยเมย ของจมหาเอ้ยเมยตลอด เอ้ยเมยว่าแนวใดมื้อนี้นะลิงออกมาอีกเด้อบ่
ลิงเอามาเลย
ไปแล้วดื้ออยู่
บ่ได้
บ่ดื้อแม่นบ่บ่แม่นมาให้เอ้ยเมยอุ้มบ่
โอ้ม
น่ะให้เอ้ยเมยอุ้มไผสิอยากให้ไป ไผสิอยากเอาเพิ่น
นาง
ย่างบ่ อีลอยไปยังแน่ไปแล้วอีลอยเอ้ยเมยพาไปไสแน่พาเฮ็ดหยัง
มาเฮ็ดนา
ฮะ
ลงงาน
ลงนา บ่ ไปไส
น้องนา
ลงนา ลงไปหยัง
น้องนา
ลงไปหยัง
น้องนา
อ้าว ลงไปหยัง เอ้ยเมยพาไปไสแหน่ หึ
มวย ดักปลา
หึ
ดักปลาดุก
ปลาดุก บ่ อิหยังเกาะเอาไหม
ปลาดุก
ได้หลายบ่
ได้
ได้จักโต
ได้ตากู
หลายโตว่าซั่น
ตากู
หลายโต คิดฮอดไผคิดฮอดเอ้ยเมยหรือคิดฮอดไอ้ทำหรือคิดฮอดคู่แฝดหรือคิดฮอดแม่บอนแม่อำมาลา
ขี้หอด อีคำ
คิดฮอดบ่ อ้าว <laughs> มาสิคิดฮอดข่อยแนวใดแม่ฮ้องแม่สิ
ขี้หอดมึง
คิดฮอดเมยไอ้ทำเด้คิดฮอดอยู่
อีคำมึงขี้หอด
โดยได้บ่เฮ้ย เออ สองเสี่ยวพาเลาะไปหาเห็ดได้ผลกะตาพี่น้อง คิดฮอดไผแหน่คิดฮอดคู่แฝด
ขี้หอดเธอแสบ
อย่าอมมันสกปรกนะ
คนแรกก็ขี้หอดจะเจ็บ
อย่าอมยังว่ามันสกปรกนะ น่ะ คิดฮอดแม่บอนอยู่แม่อำมาลาอยู่
ไม่
คิดฮอดแม่อำมาลาอยู่
เที่ยวเวลา
เวลา คิดฮอดลุงมีอยู่
เห็น คิดฮอดหนึ่งนี้
คิดฮอดลุงมีอยู่
เอ๊ะคิดฮอดหนึ่งนี้
คิดฮอดไผแหน่
คิดฮอดอีอี อีอี อีอีอี
คิดฮอดไผ
อีคอด
หึ
อีคอด
ไผ
คิดฮอดแม่ อีอี อีคำ
อีคอม ลุงคอมไผพาห้องอีคอม
นุ่งคำ
คิดฮอดพ่อกับอยู่
บ่
<laughs>
โอเค
เป็นหยังคือบ่คิดฮอด หึ คิดฮอดอยู่พ่อกับ บ่ คิดฮอดอยู่พ่อกับนะ
บ่
มันสิบ่ได้กินขนมนำพ่อกับเด้อ
มีขนม
เพิ่นมีขนมเพิ่นบ่เงาะพ่อกับ พ่อกับว่าแนวใด พ่อกับว่าแนวใดลิงลิงคิดฮอดเด้อ
ลิงลิงขี้หอดเด้อ
ลิงว่าแนวใดคิดฮอดพ่อกับอยู่ซะ
ขี้หอดมีกับ
ฮะ
ขี้หอดอีกับ
คิดฮอดอีกับ
นั่ง
คิดฮอดพ่อกับ
ขี้หอดอีกับ
พ่อกับ
ขากา
ไปสิว่าอีกับ คิดฮอดพ่อกาบบอกไหม
ขี้ข้ออีกกา
<laughs> พ่อกาบ บอกพ่อกาบไหม บอกไหม บอกพ่อกาบดู
ชาตาย
บอกว่าแนวใดพ่อกาบเอ้ยคิดฮอดเด้อ
กิ๊กกิ๊กกับขี้ข้อเด้อ
ฮะ
กิ๊กกับขี้ข้อเด้อ
ว่าแนวใดเมื่อกี้นี่ คิดฮอดไผเมื่อกี้ คิดฮอดไผ บ่
คิดง่ายอีกกับ
พ่อกาบ
ข้อกับ
อย่าเว้าอีพ่อกาบ
ข้อกับ
พ่อกาบเอ้ยคิดฮอดเด้อ <laughs> อ้าย
แคม
พี่น้องหลิงหลิงเว้าบ่เกี้ยงพี่น้อง นางยังเว้าบ่เกี้ยงบ่ทองเป็นนกเอี้ยงอยู่ นางยังเว้าบ่เกี้ยง มืดฟ้ามืดฝน
แบบเงา
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งรอบๆมื้อนี้ค่ะแม่เพิ่นก็มานำเดี๋ยวสิออกไปส่งเพิ่นอยู่นา เพิ่นก็ออกมา
เสียงบ่แม่
เล่นก็แม่นมา ถือของมาอันนำแม่น้องลิงก็แม่นเพราะมันซื้อของหลายมื้อเช้านี่ถือมาบ่ได้
แม่เสียงบ่แม่ นี่ใช่ ใช่
โดยอย่าเฮ็ดลูกปะเดี๋ยว ปะออกนอก
กินได้ใช่ ลุง
ฝนตกมืดมื้อมืดคืนพี่น้องฝนริน ย่างมาทางนี้ เปียกเปื้อน อันนี้ก็มีปล่อยฝนฝนลงเม็ดนิดๆไปยัง พุ่นพี่น้องพุ่นดำอึคืออยู่ทั้งพุ่น พายุเข้าบ่ จะฮอดมื้อวันที่ใดเนาะเมื่อวานนี่ก็กำลังขายน้ำกำลังได้ขายน้ำพี่น้องกำลังขายน้ำดีแต่ว่าฝนมาอีก
ได้คิวคุม
กำลังอันไปส่งน้ำลูกค้า
ได้คนนะ
ไปแบบตากฝนไปเลยเพราะว่าส่งแล้วแล้วฝนพัดตกหั้นนะพี่น้อง
น่าคือคุณ คุณนะ ดักคุณ
ขึ้นหยัง
ดักคุณ
ขึ้นไปหยังเนาะลูกมันก็หักแล้ววะ
ดักคุณ
เว้าบ่ฟัง อยากขึ้นฮ้านขึ้นไปนั่งเนาะได้มันก็นี่แล้ววะ เฒ่าแม่เพิ่นก็จูดขี้เหงื่อมันก็บ่ไหม้พี่น้องมันเปียกหั้นเนาะ เพิ่นออกมาหาซับหญ้าซับหยกให้ ความดูของนางไปทางใดก็ดู ลูกจะแม่นบ่ได้แนว <laughs>
ได้นะ
นั่นสัญญากันนะใด พี่น้องเบิ่งแน่นี่ ตั้งแต่เช้ามานี่หมดจักทงแล้วนี่หมดจักทงแล้วลูก
บอกว่า
สัญญากันนะใดว่า
ตัว
แนวใดถ้าทาลิปสติกเลย
ชนะ
ถ้าทาลิปสติกเลยสิบ่กินขนมยันมันเปื้อนสัญญาใดนี่ทาลิปสติกนี่มันสิหลอนกินขนมมันก็หลอนแล้ว
หัวปาก
ฮะ กินขนมมันก็หลอนแล้วใด
ปาก
<laughs> เออ อ้าปากกว้างๆบ่ <laughs> พี่น้องบ่ฮู้ภาษานาง นางว่าอ้าปากกว้างๆ กินก็อ้าปากกว้างๆมันจั่งบ่หลอนเพิ่นว่า กินให้พี่น้องเบิ่งดู กินให้ป้าลุงเบิ่งดู กินกว้างๆอะ กินแนวใดบ่ให้อันลิปสติกมันเปื้อนน่ะ กินแนวใด พี่มาพี่มาพี่ มาพี่ มา มาสิแกะให้นี่ มา มาพี่ มาพี่ กินแนวใด กินให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ กินให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ กินกว้างๆ กินกว้างๆเด้อ
ขนม
โอ้ย ลิปสติกเพิ่นสิหลอนเด้อบัดนี้ ลิปสติกเพิ่นสิหลอน เพิ่นสิบ่งามคือแม่เด้อ กินแนวใดกินกว้างๆ เอาไหม วิธีกินของนางพี่น้อง <laughs> บ่อยากให้ลิปสติกหลอนอ้าปากกว้างๆ <laughs> กินไหม กินไหม คำใหญ่ๆดู กินคำใหญ่ๆดู ออกมานะแม่นบ่เห็นนี่ ออกมา อ้าปากก็ <laughs> ทั้งอ้าปากกว้างๆ ยับออกมาลูก ยับออกมากินไหม บ่เห็น ยับออกมาดีๆ ยับออกมาอีก เออ กินไหม คำใหญ่ๆ กว้างๆ อ้าว อ้ากว้างๆติล่ะ แซ่บบ่ แซ่บ ออกมาอย่าเข้าไปเล่นนะหั่นนะ มันมีแต่ขี้ดิน จ๊ะเอ๊ะ มาพี่มากินเบิ่งไหม กินให้ป้าลุงเบิ่งไหม มา มากินไหม กินไหมดู กว้างๆ อ่ะ กว้างๆ แซ่บบ่
คือบ่
ฮะ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ขนมนะ
ค่ะ
แต่แม่นสลาดเนาะ บ่อยากให้ลิปสติกหลอน อ้าปากกว้างๆกินขนม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆร้าน เบิ่งบรรยากาศรอบๆร้าน ยังมืดฟ้ามืดฝน ว่าสิเอาดินมาถมก็คือสิยังเหิงอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าสิขอดินนำเขาเจ้าฝั่งทางนี้ เอามากะมันยังเปียกยังเปื้อน มันยังมีน้ำอังน้ำหมอยู่ มันก็เอามาก็ยากเนาะ โดย เอาอีกบ่ขนมนะ กินหมดแล้วสิเอาอีกอยู่ขนม
ไอ
โอ้ <laughs> เอาอีกว่าซั่นพี่น้อง กินหมดแล้วสิเอาอีก กินหมดแล้วสิเอาอีกบ่
ห่างๆนะ
ลมเย็นดีดีพี่น้อง อากาศเย็นดี ลิงออกมาดูลูก มายืนอยู่แม่สิถ่ายรูปให้นี่ ยืนว่างนี่ เห็นไหม ยังออกมา ออกมา ออกมาไว้ ยิ้ม หนึ่ง ยิ้มยิ้ม จะได้ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องหลิงเลยเด้อพี่น้อง สบายดีป่ะลุง
สบายใจลุง
ลิงลิงคนน่าฮักไปก่อนเด้อจ้า โนโนโน ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่น้อง